ก็คงจะ อ่า ตัวนี้ก็คงจะทำเส้นทางตัวนี้ก็คือใส่ท่อแล้วก็ อ่า ต่อน้ำ เอ้ยไม่ใช่ต่อน้ำสิ <laughs> ทำทางเดินนะครับ อ้อม อ้อมไปตรงนี้ ทางเดินอ้อม แล้วก็ ก็คือมันจะ มันจะต้องใช้งบนิดนึง แต่เราก็ไม่ได้สุรุ่ยสุร่าย เราก็ทำตามเศรษฐกิจพอวิถีของคนพอเพียงตามศาสตร์ของพ่อหลวงนะครับ อันนี้ก็คือ แต่ว่าติดห้วยสมัยก่อนนะ ที่ที่ดินตัวนี้ที่นาตัวนี้ก็คืออยู่โน่นละกลางห้วยนั่นแหละ แต่ว่าน้ำหลากมามันก็ไปทุกปีทุกปี แต่ณวันนี้เขาตึงน้ำไว้แล้ว ทำฝายน้ำก็เลย แต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านเขากั้น นี่น้ำ ใสเย็น น้ำ นี่นะ น้ำ ห้วยติ่ง นี่อากาศเย็นสบาย เย็นสบาย นี่ต้นปาล์ม หน่อไม้บง อันนี้สวนมะพร้าว นี่พี่สมชาย พี่สมชายแนะนำให้ปลูกมะพร้าว ปลูกก็สวยงาม เย็นสบาย อากาศเย็นสบาย ปรามปามปามไม่ใช่ปราม กล้วย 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 ปาล์มเออปาล์มขายได้หรือยังเนาะปาล์ม โอ้โห ปาล์มครับ อ่า คุณตาปลูกไว้ ตาเทปลูกไว้ โอ้ นี่ แต่ก่อนขึ้นไปตรงนี้ก็เป็น อ่า นาหนองค้า แล้วก็ขึ้นไปก็เป็นภูเขา แล้วก็ลงทางนั้นก็นาห้วยสาร แต่ว่าถ้าไปนี่ก็คือเดินไปก็โคกอ่างช้าง แล้วก็ ปูนสอดพุดบ้านอะไร คำนางโอก เออ